ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกอีกครั้งนะครับผม ก็ขออภัยด้วยวันนี้มาล่าช้าเลยนะครับ ช่วงเวลาค่อนข้างจะเย็นเลยวันนี้ <laughs> ตอนเช้าติดภารกิจครับ โอ้โห ขอขอบพระคุณชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ <laughs> ลูกค้าเข้าเยอะมากครับ โอ้โห วันนี้ปกติผมจะต้องลงคลิปวิดีโอช่วงเช้าให้เพื่อนๆรับชมกันซะส่วนใหญ่นะครับ วันนี้มาเย็นเลยนะ เก็บตกจากเมื่อวานนี้ครับ มีการ ตีบอสครับเจ้า เกโนเซกนั่นเองนะครับผมก็เมื่อวานนี้นะ มีเพื่อนๆในกลุ่มนะครับนะครับในกลุ่มที่ ติดตามช่อง YouTube ผมเนี่ยนะครับโอ้โห ชวนกันมาเนี่ยนะครับ ตีเจ้า เกโนเซกนะครับ เพื่อที่จะเก็บไว้นะครับ เจ้าธาตุตลับ <laughs> ตลับน้ำนะโอ้โหแต่รอบนี้สงสัยว่าจะไม่ใช่เป็น มุดอากาศนะครับจะเป็นอากาศปกตินะ ก็จะประมาณพันนั่นแหละครับ1,600 1,700หรือ1,800ประมาณเนี้ยนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ตีไม่ยากครับ วันนี้ใช้ทั้งหมดโอ้โห11 ID เลยครับ ไม่ได้สังเกตนะครับผม 11 ID ก็ลงเร็วหน่อยนะนะครับผมก็กดบ้างไม่กดบ้างก็ยังไงก็ตายครับ <laughs> แต่ว่าสำหรับตัวนี้นะครับ 6 ID นี่เวลาเหลือเฟือเลยครับผมก็ผมว่า 4 ID ก็น่าจะพอลุ้นนะ นะครับ หรือไม่ผมว่าอยากจะลองสัก 2 ID เลยน่าจะดีไหม <laughs> ไม่น่าดีนะครับอาจจะนิ้วเกร็งนิ้วล็อกกันได้นะครับ ก็สบายๆครับเหลือเวลาอีกประมาณ 200 วินาทีครับ ตัวนี้นะครับผม ก็ยังไม่แน่ใจครับว่าไอ้เจ้าตลับสีฟ้าเนี่ยนะครับ มันมี shiny ด้วยใช่ไหม ทำไมผมไม่เห็นในกลุ่มนะครับ ทั้งกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่เนี่ยเขาโพสต์อวดกันเลยนะครับ ไม่แน่ใจนะว่ามีหรือไม่มีประการใดนะครับ ผมก็ ไปลองรับชมกันดูครับนี่ครับแก๊งดีแท็กของผมนั่นเองครับจากนู่นเลยครับ import จากนครนายกเลยขอบพระคุณมากนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆที่ ต่างจังหวัดอีกนะครับ มาช่วยกันตีนะครับนะหลายคนเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้โอ้โหนี่ครับผมได้นักสู้สุดแกร่งไปนะครับ แล้วก็มีน้องอีกท่านหนึ่งครับ เป็นนักเดินทางมาเลยนะ <laughs> ส่วนพี่แก๊งดีแท็กนี่ก็รับ2เครดิตไปครับ ไม่ธรรมดาครับผม 17 บอลครับมาดูกันครับว่าจะใช้เวลาจับนานขนาดไหนนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ค่อนข้างจะจับง่ายนะนะครับ ไม่มี shiny เพราะผมไม่แน่ใจด้วยว่ามีหรือเปล่านะ แต่ว่าตัวที่ผมทำคลิปวิดีโอที่เป็น shiny เนี่ยนะครับ มันเปิดมาจาก quest นะครับ quest ที่ตกค้างอยู่ด้าน ขวามือนะครับ เป็น quest ที่ไม่หมดเวลาเนาะนะครับ ไม่หมดเวลานะครับ 1853 นะ ก็ไม่น่าจะสวยเท่าไหร่ครับข้างบนก็ใช้เทคนิคการเปิดข้างบนก่อนนะครับ ได้แล้วเรียบร้อยครับง่ายมากครับ ต่างกับเจ้ายุกซีเยอะเลยครับผมเจ้าอุกซี่นะครับ ต่างกันเยอะครับ จับง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะ โอ้โห ด้านล่างครับก็พยายามลุ้น shiny ครับ แต่มันไม่มีนะ ไม่มีนี่ด้วยเขาไม่เจอกันหรือว่าอย่างไรก็ไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวผมไปแอบดูในกลุ่มใหญ่ ๆ ก่อนนะครับ ว่าเขามีตัวอะไรกันบ้างนี่ครับ เทคนิคการโยนบอลทิ้งหนึ่งบอลนะครับ โอ้โหเมื่อวานนี้ พรรคพวกแซวครับ เอาไว้จับอัพบ้านะครับโอ้โหเอาไว้จับไอ้เจ้าตัว ตัวอัพบ้านะมันชื่ออะไรนะผมลืมแล้วครับผม นะครับ <laughs> ตัวเดียวนะ ตัวอื่นอย่าไปโยนใช้เทคนิคนี้นะครับ โยนบอลทิ้งหนึ่งบอลเนี่ยนะ <laughs> อาจจะอ้าวรู้กดผิดนะรอบนี้ โอ้ยขนาดมาซ้ำรอบสองเนี่ยนะครับ ยังตกใจเลยครับว่ามันหลุดไปไหนนะโอ้กดผิดครับไปกดออกเฉยเลยครับ หน้าจอสองหน้าจอมันหลอกอยู่นะครับ จะกดเอาเจ้าปูข้างบนออกครับ ไปกดเกโนเซกออกเฉยเลยครับ <laughs> โอ้ เอาละครับ โยนบอสนะครับเดี๋ยวก็พยายามโยนให้มันเข้าทุกลูกนะครับ มันมีโอกาสหนีสูงมากครับ สูงกว่าทุกตัวเลยนะครับ นะครับ 1857 ครับ ทั้ง 2 ตัวนี้เป็น 2 ดาวนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้น่าจะมีอะไรใหม่ๆมาให้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ